โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำหรือว่ามาหาอันนี้นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร มันจะคือตาไม่ใช่ตาวะ มันเหมือนเป็นป้ายกิวอะครับ มันผมบอกไม่ถูกว่ะ เนี่ย อันเนี้ย เอาให้ดูชัดๆยังไงวะ ผมไม่ได้เปิดออฟไลน์ไว้อะมันจะเป็นอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย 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 จะเป็นเขียนว่าลิสเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าป้ายของเราเป็นอันไหนนะ เนี่ย เราอยู่ในแชทก็ประมาณนี้นะ What the fuck อ่ะ เวลาอยู่ในแชทมันจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นแบบ ข้างๆตรงชื่อมันจะขึ้นหมดเลย นี่ ขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นตรงชื่อตรงนี้เวลาเราอยู่ในห้องด้วย ประมาณนั้นครับผมอันนี้เลยเฟี้ยวๆโอเค ย่อจอลงก่อน ก็วิธีหานะครับ ก็ง่ายๆเลย ผมไม่รู้ว่ามีคนไทยสอนยัง แต่ยังไม่ค่อยเห็นนะ ก็อันนี้เป็นของต่างชาตินะที่ผมเอามาเนี่ย โอเคครับ ก็อย่างอื่นเลย อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ อันดับแรกเลย ขายของไม่ใช่ อันนี้ร้านนะครับ ฝากด้วยสำหรับใครแบบ ชาว Roblox นะครับ มี ID ขายแล้วก็ มี ID ขายนะครับ ID แบบปีเก่าๆเนี่ย10 ปีที่แล้ว 12 ปีที่แล้วเนี่ย ID นี้ออกแล้ว เอ้ย ID ตัวแดงเนี่ยออก ตัวนี้ยังไม่ออกนะครับ ใครสนก็ทักมาได้ แล้วก็ มี แหล่งขายแหล่ง Robux ครับ ก็มีรีวิวนะ รีวิวเครดิตนี่ มีรีวิว มีสลิป อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับร้านนะ ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยโอเคครับ ก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดิสนะครับ ถ้าไม่อยู่ใต้คลิปก็จะ อยู่ในดิสไอเบบี้นี่แหละไอดิสร้านผมนี่แหละ เดี๋ยวทักมาขอผมได้หรือผมอาจจะส่งไว้ให้ก็ได้นะครับ โอเคครับ เป็นอันนี้นะ นี่ อันนี้นะกิวเนี่ย กิว activate เนี่ย เป็นดิสนี้นะครับผม โอเค พอทุกคนเข้ามาใช่ไหม เข้ามาตอนแรกมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ มันจะมีภาษาอังกฤษนะ ภาษารัสเซีย แล้วอันนี้ผมไม่รู้ว่าภาษาอะไร เป็นเหมือนพวกภาษาอาหรับอะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ ก็เอาง่ายๆที่สุดก็อังกฤษครับ อ่ะ อังกฤษรัสเซียเนาะ ผมเลือกอังกฤษเนาะ ก็เลือกอันนี้ มันก็จะแบบ ห้องมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ โอเคครับ ก็ให้มาอันที่สามนะครับ มีหนึ่งสองสามเห็นไหมเขียวๆเนี่ย เนี่ยตรงคำว่ากิวเนี่ยเข้ามาเลย โอเคครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีแบบ นี่ มีให้เลือกเต็มไปหมดเลย นี่มีตัวอย่างให้ดู เห็นไหมนี่ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้นะผมจะให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมนี่เห็นไหม ก็เหมือนของผมมันแหละ ของผมมันแค่เปลี่ยนจากหัวใจเป็นคำว่าลิสเฉยๆ มีรูปดาบ มีอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยหัวใจ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเอานะครับ วิธีเอาก็ โอเค ไปเลือกก่อน มันจะมีสีบอกนะ สีชมพู สี เหลือง สีอะไรนะ ชอบสีไหนก็ จิ้มมาเลย หรือว่าเอาไหนก็ได้ อะไรแบบเนี้ย เอาผมเอาอัน สีเหลืองแล้วกันอะ เดี๋ยวลองทำให้ดู เอาไหนดี มีคิง มีอะไรเนี่ยหัว โอเค เอาเดี๋ยวผมจะลองสมัครให้ดูนะครับ มันจะเป็นการเข้ากิลอ่ะ กดเข้าไป นี่ พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ไอ้คำถามเนี่ย แต่ละกิลแต่ละดิสมันก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับคำถามอ่ะ อันนี้มันจะถามเราว่าอะไรเนี่ย โอเคก็เอาไปแปลนะครับ เอาไปแปลแล้วเอามาตอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตอบก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเลือกกิลใหม่นะครับ หรือว่าเลือกดิสใหม่แล้วก็ตอบคำถามใหม่นะครับ What game you do play เนี่ยมันถามว่า อันนี้นะ อันนี้มีคำถามเดียวนะ ผมเลยมาตอบดิสนี้ เพราะว่าแม่งตอบง่าย อันเมื่อกี้มันคำถามเยอะเกิน ผมขี้เกียจ อันนี้มันถามว่าผมเล่นเกมอะไร ผมก็จะตอบนะครับ ผมกูเล่นอะไรบ้าง อันหนึ่งเลย FiveM แต่กูโดนไปแล้ว อ่ะ FiveM GTA ET GTA V อ่ะ แล้วก็อะไรอีกวะ Roblox เออ ROBLOX อ่ะ พิมพ์ถูกวะช่างมันเถอะ ครับ ก็มี3เกมนะมันถามอะไรเราก็ส่งไปครับอ่ะก็ส่งคำตอบไปครับ ปึ๊บ พอเราส่งคำตอบไปแล้วใช่ไหม เราก็มาเขียนอันนี้นะ copy ตรงนี้ DONE เนี่ย มันจะแปลว่าทำเสร็จแล้วอะประมาณนั้นแหละ อ่ะ เห็นไหม เขาก็เมนกันเต็ม เขียนกันตึมอะ โอเคครับ ก็เขียนเราก็เขียนครับ เขาเขียนเราก็เขียนแบบ บอกให้แบบรู้ว่าเราทำเสร็จแล้ว ประมาณนั้น แล้วของกูไปไหนเนี่ย อ่ะ นี่ พิมพ์ไว้นะครับ โอเค ไหนวะเอาหาก่อน นี่มันก็จะมาอยู่นี่ มันก็บอกว่าการสมัครเข้าร่วม กิลนี้กิลนี้กำลังรอพิจารณาอยู่ ก็คือรอเขารับนั่นแหละ ถ้าเขารับมันก็ จะได้แบบ ตามานะครับ จะได้ป้ายกิลมา แต่ถ้าเขาไม่รับมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะขึ้นกากบาทสีแดง นี่ ถูกปฏิเสธแบบนี้นะ อันนี้ผมก็ถูกปฏิเสธนะ แล้วก็อีก7วัน6วันสมัครใหม่ได้ ผมไม่สมัครแล้ว ออกเลย ขึ้นกากบาทแบบนี้คือไม่ได้นะ แล้วก็ออกเลย ที่เหลืออันนี้คือผมสมัครไว้นะ ดูดิ ผมสมัครไว้โคตรเยอะนะเนี่ย ดูดิ ผมสมัครกี่อันเนี่ย นี่ไม่เอา สมัครหลายอันอยู่นะ มันจะเป็นไอคอนนาฬิกานะครับ นี่ ก็รอครับ ผมแนะนำให้ผมแนะนำให้กรอกไว้สักเกือบ10อันแล้วก็รอนะครับผม โอเคนะ นี่ กรอกไว้เลย ส่วนอันนี้ผมได้ใช่ไหม อันนี้ผมได้เป็นของกิวนี้ นี่ ครับ กิวนี้ เป็นตาสัญลักษณ์ลิดนะ รวยอ่ะ คือหล่อหล่อรวยอ่ะ คือเยสหล่อ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากเข้าอันนี้ก็ลองไปหาดูครับ นี่ อันนี้ ก็ไปหาไปตอบคำถามนะครับ อันนี้ผม เข้ามาแล้ว อันนี้ผมเข้าได้แล้ว ประมาณนี้ ก็อยากเข้าก็ลองไปหาดูครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันต้องตอบคำถามเข้ามาให้ได้ก่อนไง มันถึงจะเข้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองไปเลื่อนหาดูครับ ถ้าอยากได้แบบผม ก็เฟี้ยว คือหล่อ ก็อันอื่นผมก็ยังไม่ได้นะ ผมได้แค่นี้ แต่ก็ดีแล้วแหละ ผมก็ชอบนะ อันนี้ ผมก็ชอบสีม่วงด้วย ก็โอเคอ่ะ ผมโอเคอยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ คนดูชอบอันไหน หรือชอบอันไหนก็ลองมาสมัครไว้นะครับ สมัครไว้เยอะๆครับ เนี่ย สมัครไปเยอะๆเลย เนี่ย ดูดิ ผมสมัครไว้ก็เยอะนะนี่ มันได้แค่อันเดียวเอง ส่วนใครที่ขี้เกียจทำนะครับ ขี้เกียจแปล ขี้เกียจคุยกับต่างชาติก็ ผมรับนะ รับสัก5คนก่อนละกัน ผมรับสัก5คนนะ 5คนที่ทักมาให้ผมทำก็ ผมคิด 25 แล้วกัน ไม่ได้เยอะ ถ้าคนดูคลิปนี้นะ ก็ 25 นะ แต่ว่า ตาเนี่ย ผมจะไม่การันตีนะ คือการันตีได้1อัน ได้แน่นอน1อัน แต่สุ่มนะ อาจจะเป็นแบบสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สุ่มนะ เพราะว่า โอ้โห แม่งเขายากเกิน แต่แบบดิสคนไทยผมยังไม่เห็นเลย ถ้าผมทำหรือว่ามีดิสคนไทยเดี๋ยวผมมาแนะนำให้นะครับ เนี่ย มีหลายอันนะครับ เนี่ย อันเฟี้ยวๆแบบเนี้ย มีหลายกิล หลายแบบอะ มีคิง มีอะไรเนี่ย เต็มไปหมด มีสตาร์ เนี่ย มีเยอะครับ ภาษาญี่ปุ่นสวยๆก็มีครับ แต่ถ้ามาจ้างผมทำนะ ผมรับทำ25 บาท ทำแค่5คนนะ โอเค ใครสนก็ DM มาเลย เดี๋ยวผมทำให้ ก็คือ ได้แน่นอน1อัน ถ้าไม่ได้ก็เอามาให้ผมทำให้ใหม่ เพราะมันต้องรอเนาะ ก็ได้แหละ ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไปลง Windows ใหม่ละ ไว้เจอกันครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่ดูคลิป